สบายดีท่านผู้ชมมาพ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะกับสาวตุ่มเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เฮาสิพานึ่งฟักทองเนาะท่านผู้ชมเนาะแบบ ให้อันหวานๆเนาะท่านผู้ชมเนาะบ่ให้มันจืดมันจางหั้นแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะเฮามีวิธีเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็สิเป็นฟักทองของเฮาซื้อมามื้อนี้เฮาสิมาซื้อชิ้นเดียวเนาะท่านผู้ชมเฮาก็สิมาเอาผ่าเอาใจข้างในมันออกเนาะท่านผู้ชมสำหรับเปลือกมันนี่ผู้ใดอันอยากเอาออกก็ได้เนาะแต่ว่าเฮาบ่เอาออกเฮาสิผ่าเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชมหลังจากที่เฮาผ่าได้ก็สิประมาณนี้เนาะเปลือกมันนี่เฮาบ่ได้เอาออกท่านผู้ชมมันก็เปลือกมันนี่ไผมักก็ว่าแซ่บเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่เนาะ จากนั้นเฮาสิไปต้มน้ำกันเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชมน้ำในอันน้ำต้มนี่หั่น เฮาสิใส่เกลือเนาะเพื่อสิให้มันอันบ่จืดแล้วมันก็สิหวานเนาะฟักทองเฮามันสิอยู่แบบคือเก่าหั้นนะเนาะท่านผู้ชม นี่เนาะจากนั้นเฮาก็เอาอันฟักทองเฮาไปค้างซิเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะเฮาสินึ่งปะประมาณสิบห้าหรือยี่สิบนาทีเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วเฮาสิมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชมหลังจากที่ผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีก็ สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมควันตวดตวดตวดอยู่เนาะนี่เนาะ เป็นจั่งใดหน้าตาน่ากินเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมไปเฮ็ดกินเด้อท่านผู้ชมแบบง่ายๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เนาะ ว้าวสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะท่านผู้ชมพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสบายดี